คุณนรินทร์เนาะนรินทร์น่าจะไปแล้วคุณสุริยานะคะ พี่น้อง คุณนัทกำลังชมนะคะ พี่น้อง พี่น้องโยงคอมเมนต์ใดกันบ่เนาะค่ะ พี่น้องของเยนี่2 วันแล้วนะเข้าวันที่3แล้วค่ะ ทุกคนยังโยงกันไหมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ พี่น้องเนาะยายนี้ก็มาเปิดค่าการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะทุกวันเนาะยืนยันตัวตนที่จริงคุณวิไลนี่จะนอนไวเนาะพี่น้องเนาะนอนไวกัน กลัวทุกคนนะคะ พี่น้องเนาะเพิ่นช่วง2-3 ทุ่มบางพักบางช่วงเนาะ แต่ตอนนี้บ่ตกค่ะทุกคนเนาะตกตั้งแต่บ่ายแล้ว ทักทายให้กำลังใจกันได้นะลงไว้ทุกชั่วโมงค่ะพี่น้องกลางวันทำงานก็จะไม่ได้มาจับโทรศัพท์ ก็จะลงตั้งเวลาไว้ตั้งแต่ยามเช้าค่ะ กดคอมเมนต์ แล้วคอมเมนต์มันไม่เด้งครับอ๋อ ลองกดดูเนาะยาว เป็นมีอยู่บ่ แล้วอย่างนี้ไปตอนไหนก็มีแต่คลิปสั้น ได้เฮ็ดอยู่บ่ยามแลงบ่ตกค่ะทุกคนบ่ตกเนาะ เมื่อเช้าฝนตกค่ะกางร่มไปทำงานใช่ไหม คุณอภรเขาก็เลิกมืดเนาะพี่น้องกินแลงกันแน่เนาะ สวัสดีค่ะคุณอะไรนะเห็นโปรไฟล์คุณเป่งใช่ไหมท่านแล้วค่ะทุกคนเนาะงานเย็นนิดก็จะเสร็จประมาณสักประมาณเกือบ2 ทุ่มค่ะทุกคนเนาะเก็บงานดูหันหน้าหันสั่น หนูอะไรคะเป็นไงบ้างคะคุณนวลมณีบอกอ๋อยังเรื่อยๆอยู่เหมือนเดิมค่ะคุณนวลมณีเหมือนเดิมนั่นเลยเหมือนเดิมนั่นแหละ3 วันเลยค่ะทุกคนเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ ค่ะทุกคนเนาะ ห่วงกันนอนอย่างตัวตนค่ะ ทั้งวันกับเฮ็ดงานเบิดมือพี่น้องเรื่องจะเลิกเมื่อตอนเย็นนะคะทุกคนเนาะก็จะมาไลฟ์ยืนยันตัวตนนะพี่น้องเนาะก็จะเห็นกันเลยอ่ะคุณพี่นางเจ พี่นางเจฟาร์มไข่เป็ด ไหลทุ่งจ้าวสัน มันก็ต้องยังสั่นล่ะคุณสุริยา ถ้าคุณสุริยานอนประมาณตี 2ตี 3ก็ต้องตื่นประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนเนาะถ้าวันนั้นบ่ไหวค่ะพี่น้องเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนกลางวันก็อาจจะเขาได้บ่เต็มที่กลางวันเพราะว่าเย็นนี้เฮ็ดงานค่ะทุกคนเนาะทำงานยันมืดทุ่ม2 ทุ่มถึงได้เลิกเนาะตอนนี้ก็เพิ่งเลิกคุณนัทธิชาอันหนูคุณนัทธิชาบอกว่าคุณสุริยาหนูอะไรวะสัน หนูอะไรสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดี Facebook สวัสดีพี่ AI นะคะพี่น้องสวัสดีทุกคนด้วยจ้ะพี่น้องเนาะมาแล้วคุณเดือนก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเดือนบ้านนาสวัสดีค่ะจ้าคุณสุริยาจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวยายนิดลงเนาะค่ะพี่น้องต้องดูให้จบนะพี่น้องเนาะต้องตั้งเทือมันยาวหลายเขาก็ตั้งไว้พี่น้องตั้งไว้ก็เบิ่งไปนำฟังไปนำอีกอย่างประมาณนี้ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจ ให้ทุกคนนะคะพี่น้องเนาะ ของยายนิดอาจจะบ่ค่อยมีสาระอีหยังปานใดเนาะพี่เร็ว แต่อย่างยายนิดนอนก็ 5 ทุ่มเที่ยงคืนทุกวันนะคะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายายนิดก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน ต้องเอาเวลาแบบเข้าไปหาเพื่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าวันใดหนึ่งค่ะพี่น้อง 2 วันได้หนึ่ง หรือไม่ก็ 3 วันได้หนึ่ง แล้วแต่ค่ะพี่น้อง แล้วแต่เป็นบางวันอาจจะ บางเทื่อก็บ่มีคลิปลง บางเทื่อก็บ่มีภาพนี่ก็มันก็จั่งใดเนาะพี่น้อง ก็เข้าไปหาเพื่อน เพราะว่ากลางวันบ่ได้เข้าไปเลยพี่น้อง เข้าไปเป็นบางคนเนาะ เพราะว่าเข้าได้ส่วนน้อยเนาะกลางวัน เพราะว่าเฮ็ดงานทั้งวันค่ะ ตั้งภาพนิ่ง หรือว่าจะเป็นคลิปเรียวบางคลิป คลิปยาวก็ลงไว้ช่วงเช้าเลยพี่น้อง คลิปที่สอง คลิปยาวก็จะไปลงประสิทธิภาพให้ห้าดวงนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ คุณเป่งได้ไลฟ์หรือเปล่าคะ ไม่ค่อยเห็นเลย จ้า ก็ก่อนนอนนะคะพี่น้อง จากคุณวิไล คุณสุริยาทักทายคุณวิไลนะคะ คุณวิไลยังไม่นอนเหรอคะ ฝนน่าจะตกที่อื่นจ้า ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ <coughs> ยังบ่นอนกันติจ้ะ ตอนนี้ก็ตอบคอมเมนต์กันแล้ว เที่ยงคืน 30 45 ประมาณนี้ อาจจะนอนประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าบ่นั่นก็ อันกะสินอนวันแล้วพี่น้อง น่าจะเข้าวันที่ 3 แล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าบางคนก็โยงได้อยู่ค่ะทุกคน บางคนนี่ก็โยงได้นะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ กำลังชมนะคะพี่น้อง พี่น้องโยงคอมเมนต์ได้กันบ่เนาะค่ะพี่น้อง ของยายนิด 2 วันแล้วนะ เข้าวันที่ 3 แล้วค่ะทุกคน ยังโยงกันไหมคนนะ คุณนารินนี่ผ่านหมดแล้วใช่ไหมคะ นอกนั้นก็ที่รู้ๆ ก็คือผ่านกันหมดแล้วนะคะพี่น้องเนาะ แต่คุณนารินไม่แน่ใจว่า คุณนางมาแล้วนะ คุณนาง คุณพี่นางมาแล้ว เห็นแบบโปรไฟล์ค่ะทุกคนเนาะ สวัสดีค่ะ จับมือกันไปด้วยกันนะคะ ก็เอามา เอามา ไข่เป็ดจ้า ว่าซั่นคุณสุริ คุณอำพรบอกเมื่อเช้าฝนตกได้กางร่มไปทำงาน อ๋อ เมื่อวาน เมื่อเช้าฝนตก เมื่อเช้าของยายนิดก็ตกอยู่หน่อยนึงค่ะ แต่ว่าก็ครึ้มทั้งวัน หนาวๆ ค่ะพี่น้องเนาะ เป็นหนาวๆ เย็นๆ ยังไงก็ไม่รู้ แต่บ่มีลมเด้พี่น้อง บ่มีลม น่าจะเหมือนจะตกที่อื่นค่ะทุกคนเนาะ งานทันแล้วค่ะทุกคนเนาะ งานยายนิดก็จะเสร็จประมาณสักประมาณเกือบ 2 ทุ่มค่ะทุกคนเนาะ เก็บงานอยู่หันหน้าหันครึ่งนาทีเนาะพี่น้องเนาะ ครึ่งนาที <laughs> มีการบอกครึ่งนาที คุณนิดปานิน อ๋อ เป็นคอมเมนต์เก่าค่ะทุกคน เจ้าก็ได้เนาะ เป็นสีม่วงเป็นจั่งใด เพิ่นคือสิผ่านเบิดแล้วล่ะคุณสุริยาเพราะว่าคุณสุริยานี่ผ่านเลย ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะพี่น้องเนาะ อันบ่ทันได้นอนกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิไปตอบเด้อจ้าพี่น้องเนาะ ใครง่วงก็นอนเด้อจ้าบ่เป็นหยังเด้อผู้ใดง่วงผู้ใดสิตอบคอมเมนต์ก็ตอบไปบ่ว่ากันเด้อจ้าพี่น้องเนาะแวะมาทักทายแล้ว อากาศที่นี่ก็รู้สึกว่ากลางวันครึ้มเนาะพี่น้องเนาะครึ้มแล้วก็มีฝนลงค่ะทุกคนเนาะมาส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณพี่น้องเนาะช่วงนี้กำลังตอบคอมเมนต์เข้าไปหาเพื่อนเบิ้งคลิปเบิ้งยังค่ะช่วงนี้เนาะเย็นนี้ก็ลงไลฟ์แล้วก็จะตั้งหน้าตั้งตาตอบคอมเมนต์หมู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าตั้งแต่เช้ายาว่าสัน ไข่เป็ดของคุณณัฐิชาใช่ไหมคะคุณสุริยา ไข่ไปเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ อากาศสีเย็นๆจักหน้อยค่ะพี่น้อง เที่ยงขึ้น30 45ประมาณนี้อาจจะนอนประมาณนี้เนาะก็ ถ้าบ่นั่นกะ อัน กะสินอนว่านกันเนาะพี่น้องเนาะ คุณนิรชายินดีค่ะคุณสุริยานะคะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะเพราะว่าคอมเมนต์มันหลายค่ะทุกคนเนาะทำให้เราผ่านมาได้เนาะค่ะทุกคนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ คลิป เมื่อเช้าที่ตื่นประมาณ 4:45 หุงข้าวเนาะกะว่าจะเข้าไปหาคุณอมพรสักหน่อยไลฟ์ประมาณ 5:00เป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องไปนำกันเด้อพี่น้องเนาะได้หน่อยได้หลายก็สะสมกันไปค่ะพี่น้องเนาะก็ หรือเปล่าคะใช่ไหมหรือคน เอาคอมเมนต์ข่อยมันไหลขึ้นพี่น้อง คุณณัฐิชาผาคำสวัสดีค่ะสวัสดี ขอบคุณทุกๆคนนะคะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคุณสจิธรทักทายก่อนนอนค่ะขอบคุณมากมายค่ะคุณสจิธรเนาะคุณสุริยาใจกันได้นะค่ะคอมเมนต์เข้ามาได้จ้าวันนี้อากาศดีดีพี่น้องนอนขึ้นสิรับดีอยู่ดอกแต่ว่าส่งหนาวๆในจักหน่อยเด้ ส่งหนาวๆหอยไปกัดจังสี่ห้าก็ต้องปักใหม่คุณสุริยา ดำแล้วประมาณเกือบ2 อาทิตย์แหละแต่ว่ามันดอกเนาะผู้ใดบ่มีเวลา เดี๋ยวนี้ก็นั่งตั้งเวลาไว้ตั้งแต่ช่วง 7-8 โมงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสายมากอะบ่มีเวลาค่ะทุกคนเนาะอย่างนี้ก็จะวันนี้ล่มกับพัดก็ย่านมันล่มเนาะพี่น้องก็เลยเอาไปตั้งไว้กันแท่หน้าคือเก่า ก็เห็นแน่บ่เห็นแน่เหมือนว่าแต่ว่าก็เห็นอยู่จ้ะทุกคนเนาะ ค่ะผมนอน5 ทุ่มอ๋อบางเทื่อก็ไปเจอคลิปยาวพี่น้อง ถ้าเจอคลิปอย่างคลิปยาวก็จะตั้งไว้แล้วก็ดูไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือเขาใส่ข้นดำค่ะพี่น้องยายนิดไปดำเองอ่ะพี่น้องซ่อมเอาเฉพาะที่ว่า ตั้งเธอรถเพิ่นปักบดียังสี่เร็วแต่อย่างเยนิดนอน5 ทุ่มเที่ยงคืนทุกวันนะคะพี่น้องเนาะเพราะว่าเยนิดก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวันต้องเอาเวลาเข้าไปหาเพื่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าวันเอาคุณสุริยา กลางคืนไม่มีใครเห็นหรอกเนาะคุณนวลมณีบอกว่ากำลังใจให้ทุกคนนะคะ ค่ะเป็น วันนี้ฝนน่าจะตกทั่วทุกภาคเนาะ ตกหน่อยตกมากเนาะค่ะทุกคนเนาะเมื่อเช้ามาจากบ้าน ส่วนมากก็จะโยงกันไม่ได้นะคะ ทุกคนเนาะส่วนมากก็จะโยงกันไม่ได้ช่วงนี้ ระบบเป็นอย่างเนอกพี่น้องเนาะกะเป็นกันหลายมือหลังจากล่วงไหลไปแล้วก็สิเข้าไปหาเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบัวประกาสวัสดีค่ะกันนอนแล้วจ้าทุกคนเนาะจ้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้องทางไทยคบกันทุกคนนะเนาะพี่น้องเนาะก็ เป็นกำลังใจให้ค่ะมาเกินพอดีซ่อมมาให้แล้วเพราะว่ารอให้ข้าวติดก่อนแล้วเข้าไปซ่อมเนาะ ไปเก็บซ่อมมาลากกะเหย้าพี่น้องกะเก็บข้อมือเพราะว่าเนี่ยกันเนาะ